ในหน้าประวัติศาสตร์ไทย มีเพียงไม่กี่คนที่ชื่อของเขาถูกกล่าวขานว่า กู้ชาติได้จริง ชายผู้นี้ไม่ได้เกิดในวัง ไม่มีสายเลือดกษัตริย์ แต่ด้วยเพียงหัวใจของนักสู้ เขากลับลุกขึ้นยืน ท่ามกลางซากศพและเปลวไฟ และเปลี่ยนชะตาของแผ่นดินทั้งประเทศ จากมหาดเหล็กสู่แม่ทัพ จากชายธรรมดาสู่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ที่เกิดจากประชาชน และกู้ชาติด้วยศรัทธาในหัวใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูมอสเล่าไปเรื่อย วันนี้พวกเราจะพาทุกคนดำดิ่งไปกับประวัติศาสตร์ เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เชิญรับชมกันเลยครับ กลางศตวรรษที่ สิบแปด แผ่นดินสยามในกรุงศรีอยุธยากำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากความรุ่งเรืองยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี กรุงศรีอยุธยาเริ่มอ่อนแอจากภายใน ขุนนางแบ่งฝักฝ่ายชิงอำนาจกันเอง ขณะที่พม่า ซึ่งกำลังเรืองอำนาจภายใต้ราชวงศ์คองบอง มองเห็นโอกาสที่จะทำลายคู่ปรับเก่าเสียให้สิ้นซาก ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพพม่านับแสนล้อมกรุงอยุธยาไว้รอบด้าน แม่น้ำเจ้าพระยาเต็มไปด้วยเรือรบ เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นทุกทิศ เปลวไฟแห่งสงครามกำลังกลืนกินทุกอย่าง ท่ามกลางหายนะครั้งนั้น ชายผู้หนึ่งกำลังลุกขึ้นยืนท่ามกลางซากปรักหักพังแห่งราชอาณาจักร เพื่อประกาศว่า แผ่นดินนี้ยังไม่ตาย เขาคือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้กู้ชาติไทยให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จากเถ้าถ่านแห่งกรุงศรีอยุธยา